สวัสดีครับมาพบกับช่อง Macronoz Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Ranger นะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาทำการ PVP ก่อนปิดลีกกันนะครับผมพอได้รูบี้มาแล้วผมก็ตัดสินใจกันให้ดีๆนะครับว่าจะเปิดตู้แสงนะครับผมหรือว่าจะเปิดตู้ Ranger มืดที่จะมาในวันพฤหัสนะครับผมก็ตัดสินใจกันให้ดีครับว่าต้องการ Ranger ตัวอะไรเป็นพิเศษนะครับผมก็เลือกเปิดกันได้ครับหรือว่าจะเก็บรูบี้ก็ได้นะผมเพื่อไปเปิดตัวของโครัมโบในเดือนกุมภาพันธ์นะครับผม ก็คิดว่าน่าจะเป็นโครัมโบที่ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับผมก็ติดตามรอลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวมา PVP กันครับผมมา PVP กันทีมที่1เลยนะครับผมทีมนี้มีกบน้ำบินครับเดี๋ยวเปลี่ยนตัวกันบินสักหน่อยนะครับผม มาครับลุยกันดีกว่า ดูซิว่าทีมนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ฮึบยังไงซิ ตอนนี้ก็ใน channel ผมก็ครบรอบ 1,000 sub เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมก็อาจจะช้าไปสักนิดนึงครับแต่ว่าขอขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่คอยสนับสนุนติดตาม channel ของผมมานะครับผมจนขึ้นมาได้ถึง 1,000 sub กันเลยทีเดียวนะครับผม ผมก็จะทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะครับผมแล้วก็ใครที่อยาก add ID ของผมนะผมก็จะทำการเปิดรับ add ID นะผมหลังจากที่คลิปนี้ลงไปแล้วนะผมโดยจะมีคำใบ้อยู่ที่ท้ายคลิปนี้นั่นเองนะครับผมใครอยากได้ก็รอกันเลยนะครับผมรอชมจนจบคลิปนะครับแล้วก็ท้ายคลิปจะมีคำใบ้ของผมขึ้นมานะครับผมว่าเป็น ID ผมนั้นเป็นอะไรนั่นเองนะผมสำหรับ ID Line ID นี้เลยนะผมใครอยากแอดเพื่อผ่านด่านเศษหลักระดับยากอะไรก็สามารถแอดกันได้เลยนะครับผมไม่ต้องคิดมากครับแอดกันมาได้เลยนะผมก็จะเปิดรับอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่งนะผมไม่ได้เปิดตลอดเวลานะผมเพราะว่ารายนี้นั้นผมก็ใช้ทำงานอย่างอื่นด้วยนะผมไม่สามารถรับเพื่อนได้เยอะเกินไปนะครับผมก็จะรับเพื่อนในจำนวนคนที่จำกัดอยู่นะครับผมก็เปิดอยู่สัก 2-3 วันละกันนะผมให้แอดกันมาได้เต็มที่เลยนะผมก็จะปิดรับแอดเมื่อผ่านไประยะหนึ่งแล้วนะครับผมก็เตรียมตัวแอดกันได้เลยนะครับเมื่อจบคลิปก็จะมีรูปขึ้นมาครับเป็นคำบอกใบ้เกี่ยวกับ Line ID ของผมนั่นเองนะครับผม ก็ตีคำใบ้กันให้ออกครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกต่อเพื่อนๆกันก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม ก็เดี๋ยวผมเปิดรับแอดให้นะครับผมหลังจากที่คลิปนี้ลงไปนั่นเองนะครับผม บางทีผมเผื่อจะลืมไปก็ได้ครับก็ช่วยคอมเมนต์เตือนๆกันหน่อยนะครับในใต้คลิปว่าผมยังไม่ได้เปิดรับนะครับผม ผมจะได้มาตั้งค่าในไลน์ให้เปิดรับเพื่อนได้นั่นเองนะครับผมบางทีผมก็ลืมไปครับทำอย่างอื่นเยอะจนเกินไปผมจนลืมไปนะครับผมช่วงนี้ก็มีอะไรให้ทำมากมายเลยนะครับก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลามากสักเท่าไหร่นะครับผมโอ้โห เกมนี้ก็ยังคงต้องเล่นอยู่ต่อไปนะเพราะว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะรักนะครับผมในทางด้านของรอโคลัมโบนั่นเองครับแต่ละโคลัมโบนี่คือค่อนข้างที่จะถูกใจผมมากนะครับระยะหลังๆมานี้นะครับผมแล้วก็เราก็เล่นมาตั้งแต่ซีซั่นแรกๆแล้วนะครับผมก็ต้องติดตามกันต่อไปจนถึงสุดท้ายของเกมเลยนะผมยังไงก็ต้องเล่นกันต่อไปยาวๆแน่นอนนะครับผมเกมนี้แล้วก็เกมนี้คงจะอยู่ได้อีกยาวนานนะครับผมเพราะว่ายังไงก็สามารถ collab กับโคลัมโบดังๆได้อีกเยอะแยะมากมายผมทำให้เกมยังเดินหน้าต่อไปได้ครับสร้างรายได้ให้แก่ตัวเกมอย่างมหาศาลนั่นเองครับในแต่ละโคลัมโบที่มานะครับผม ทีมนี้ก็ไม่เท่าไหร่ครับสบายมากครับผมตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วนะผมตอนนี้ก็ 3 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับสัปดาห์นี้ไม่รู้ว่าจะขึ้นลีกตำนานได้หรือเปล่านะครับผมมารอลุ้นกันดีกว่านะครับตีเท่าที่ตีได้นะครับผมไม่ได้ซีเรียสมากนะครับว่าต้องขึ้นลีกตำนานครับแต่ซีเรียสว่าจะต้องขึ้นลีกมาสเตอร์1ให้ได้นั่นเองนะครับผม มาครับทีมต่อไปกันดีกว่าโอ้ตอนนี้ผมอยู่ลีกมาสเตอร์2อันดับ200กว่าเลยเหรอครับเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลมากเลยนะครับแต่ว่าผมมีขนลุง spare อยู่ในทางด้านของ Ranger Pass นั่นเองนะครับผมก็สามารถเดี๋ยวไปหยิบมาเติมเพิ่มกันได้นะครับผมจะได้เล่นขึ้นจนถึง Master 1นั่นเองนะครับผม มาครับมาครับ ยาวๆไปนะครับผมใครที่ชื่นชอบการ PVP นะครับก็ดูหลักการเล่นของผมได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมก็มีติดลงไปทุกคลิปนะครับสำหรับการ PVP แล้วก็การจัดทีมผมก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าเกียร์ในทีมผมนั้นเปลี่ยนแปลงไปแล้วพอสมควรนะครับผมไว้ผมจะมาอัปเดตกันให้ดูนะครับว่าเกียร์ก่อนหน้านี้กับเกียร์ตอนนี้ของผมนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมว่ามันแตกต่างกันยังไงครับทำไมผมถึงเลือกการโยกเกียร์ใส่ไปใส่มาแบบนี้นั่นเองนะครับผมก็รอดูในคลิปถัดไปได้เลยนะครับผมเพราะเกียร์ผมก็มีจำกัดครับเกียร์จากดาวผมไม่ได้มีอะไรมากมายนะผมก็มีเติมเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับไม่ได้เติมอะไรมากมายอย่างพวกสายเติมที่ระดับสูงๆกันนะครับผมก็จะเน้นเป็นสายแพ็คซะมากกว่านะครับผม ตอนนี้ขนนกหมดแล้วครับขอกดขนนกมาเพิ่มสักหน่อยนะผมเมื่อกี้รู้สึกจะเป็นทีมรุงยุทธนะผมโอ้โห ได้เจอทีมรุงยุทธนะครับผมสุดยอดไปเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอแจกแต้มให้ลุงเขาหน่อยละกันนะครับผมโอ้ลงมาสักไกลเชียวนะครับผมลุง ไม่นึกว่าจะมาได้ไกลขนาดนี้ครับเดี๋ยวขอแจกแต้มให้เลยครับกดยอมแพ้ไปเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะได้เป็นการเสียเวลาในการตีของผมนะครับก็แจกแต้มลุงยุทธกันไปนะครับผมนะครับทีมต่อมากันทีมนี้ก็ชอบตีผมบ่อยๆแล้วก็ขอตีก่อนละกันนะครับผม นะครับขอตีหน่อยฮึบฮึบฮึบทีมนี้ก็โหดอยู่นะครับผมก็ตีไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ค่อยสนใจหลีกเลี่ยงคนไทยมากมายนะครับถ้าเขาตีผมผมก็ตีคืนก็เท่านั้นเองนะครับผม ไม่ต้องดราม่าอะไรนะครับผมตีผมคืนได้เช่นเดียวกันครับถ้าคุณตีมาผมก็ตีกลับนะครับผมก็ไม่ซีเรียสอยู่แล้ว ถ้าคุณไม่ซีเรียสผมไม่ซีเรียสก็ไม่มีปัญหาอะไรนั่นเองนะครับผมก็ตีกันสนุกสนุกครับมันเป็นแค่เกมนะผมไม่ซีเรียสอะไรมากมายแล้วไม่ว่าคนไหนผมก็อยากจะลองทีมด้วยทั้งนั้นนะครับผมเพราะถ้าว่าทีมผมแพ้เนี่ยผมก็จะได้รู้ว่าทีมของคุณเป็นยังไงนั่นเองครับอยากจะดูวิธีการจัดเกียร์จัดทีมอะไรมาอัปเดตให้ทีมตัวเองแข็งแกร่งขึ้นเหมือนกันนะครับผม ทีมนี้ก็ชนะไปนะครับผมเรียบร้อย ชนะไปครับผมตอนนี้ก็อันดับ124ครับโอ้คะแนนค่อนข้างจะเฟ้อเลยครับเกิน 4,000 ไปแล้วนะครับยังไม่ขึ้น Master 1เลยนะครับผมมาครับทีมถัดมากันดีกว่าต่อไปครับต่อไปยาวๆเลยนะครับผมขนนกยังมี spare อยู่อีกนะครับผม ยาวๆไปครับยาวๆฮึบฮึบฮึบทีมนี้มีหมีเยลลี่อีกแล้วครับหมีเยลลี่นี่คือใช้กันทุกทีมเลยนะครับช่วงนี้เพราะว่ามันตัวที่ค่อนข้างจะดุเลยนะครับสำหรับการลำนำเย้ายวนของมันนะครับการ stun มันก็เห็นได้ไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ครับแต่การลำนำเย้ายวนนี่คือติดค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับถ้าใส่เกียร์ดีๆปล่อยโตมาเยอะๆนะผมติดค่อนข้างจะถี่ยิบเลยนะครับ และยิ่งใช้คู่กับเอลซ่าที่มี reset skill แล้วจะยิ่งเห็นผลได้ชัดนะครับผมการออก skill รำนำเย้ายวนของฝั่งหมีเยลลี่นั่นเองนะครับผมก็โดนออกจะบ่อยนะครับถ้ามันไม่ติดตัวของเอ็ดเวิร์ดแสงฝั่งผมนะครับเขาก็คงจะสลับฝั่งผมกันถี่ยิบเลยเหมือนกันนะครับผมแต่เอ็ดเวิร์ดแสงผมนี่ยังใบติดดีอยู่นะครับผมก็เลยไม่สามารถออก skill รำนำเย้ายวนได้นั่นเองนะครับผม เรียบร้อยไปครับ ผมน่าจะชนะได้ครับไม่มีปัญหาอะไรนะผมในทีมนี้สบายมากนะครับผมนี่ครับรถสล็อตครับผมไปกันจรวดของเซลลี่ได้นะครับนี่เป็นข้อดีข้อหนึ่งเลยครับไปรับ damage กลุ่มหน้าให้นั่นเองนะผมทำให้ Ranger ฝั่งเราไม่โดน damage นั่นเองนะครับผมโคนี่สล็อตก็ยังคงโหดนะครับทางด้านของการ stun แล้วก็อัญเชิญรถนะครับผมโอ้ตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นลีกเลยนะครับก็มาตีกันต่อไปอีกนะครับผมไม่ต้องเลือกทีมกันมากความครับก็ตีกันยาวๆเลยครับตีกันรัวๆนะครับผม มาครับทีมนี้ครับผมจะเป็นยังไงบ้าง โอ้โหทีมแสงมืดครบครันเลยนะครับทีมนี้ มาแบบพร้อมเพรียงเลยนะครับผมเพิ่งเปิดได้หรือว่าเปิดได้นานแล้วนะครับเนี่ยแต่ว่าน่าจะเปิดได้นานแล้วนะครับเพราะว่าธาตุมืดยังไม่มานั่นเองครับส่วนธาตุแสงอาจจะเพิ่งเปิดได้ก็เป็นได้นะครับผมสำหรับตัวของโคนี่อามาเทรสึหรือว่าตัวเจสสิก้าแสงนั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูท้ายเกมกันได้ครับว่าเขาเพิ่งปั้น max หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวต้องดูเกียร์ดูเรเวลเขาสักนิดนึงครับโอ้ทีมนี้โหดอยู่นะครับเนี่ย ผมอาจจะสู้ไม่ได้หรือเปล่านะครับผมโอ้โห สุดอยู่ครับผมทีมนี้ เฮ้ยเอลซ่าวิ่งไปเร็วเกินไปครับทำให้ทีมเขานี่ยืนอยู่หน้าป้อมแล้วเป็นกองทัพได้เลยนะครับผมโอ้ทีมผมต้องวิ่งมาเติมช้านะผมอาจจะเสียเปรียบได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับผม แย่แล้วครับน่าจะแพ้นะครับผมในทีมนี้ไม่ไหวครับโดนเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยผมช่วงปิดลีก PVP ค่อนข้างจะติดค่อนข้างจะดีเลยนะครับสำหรับความสามารถ hyper เพิ่มแร่ของชินจังฮิมาวารินะครับผมโอ้ทีมนี้ไม่ไหวแล้วครับขอกดออกเลยแล้วกันนะครับผม รีบตีครับรีบตีต่อไปเรื่อยๆนะผมเพื่อขึ้น Master 1ก็พอครับดูจากทรงแล้วไม่ไหวครับผมถ้าเล่นนานมากกว่านี้นะครับ มาครับทีมถัดมากัน มีตัวบินเป็นกบน้ำบินอีกแล้วนะผมกบน้ำบินทีมแรกก็ค่อนข้างที่จะโหดอยู่พอสมควรเลยนะครับผมตีป้อมค่อนข้างจะดุเลยนะครับต้องไปกินระยะสักนิดหนึ่งครับให้ตัวบินเขาเดินมาช้าลงนั่นเองนะครับผมถ้าหาก Ranger เราไม่ไปกินระยะมากเนี่ยตัวบินเขาจะวิ่งสบายมากครับไม่มีการแวะตีภาคพื้นเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับทำให้เขาบินมาใกล้ป้อมเราได้เร็วมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับผม ถ้าเรามีตัว Ranger อยู่ข้างล่างเนี่ยมันก็อาจจะออก skill หรือว่าอาจจะออกการตีธรรมดาตี Ranger ภาคพื้นของเราด้วยนะครับผม นี่ครับก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆครับผมสำหรับการกันตัวบินนั่นเองนะครับผม นี่ครับโอ้ตัวบินก็โดน damage ไปครึ่งนึงนะครับเพราะว่าการเดินถอยหลังไปนั่นเองนะครับผม เห็นยังไงซี เรียบร้อยครับตัวบินแตกไปครับตัวนี้ฝั่งนี้ก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ครับสำหรับตัวบินทีมนี้นะครับผมยังพอรับมือไหวนั่นเองนะครับผมกดไปเที่ยวก็ขอกดอมตะเลยครับไม่งก item ละกันนะครับผมเดี๋ยวจะแย่เอานะครับผม ฮึบฮึบฮึบยังไงซี ติดดื้อด้านแล้วครับผมสำหรับตัวของ Goblin Slayer นะครับผม ก็อยู่ที่เวลาแล้วครับว่าดื้อด้านจะหมดลงเมื่อไหร่นะผมครบ7วิก็แตกเมื่อนั้นนะครับเรียบร้อย ชนะไปครับผม โอ้69เองนะครับผมยังขึ้นไม่ได้เลยครับตอนนี้ก็มีแต่คนโหดๆทั้งนั้นเลยนะครับคาอยู่ลีก Master 2จะขึ้น Master 1ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยโอ้ทีมนี้ตัดแร่1 2 3 4 5 6 7ตัวเลยเหรอโอ้โหเอามาทำไมครับเนี่ยเยอะแยะ เอามาครับมาลุยกันดีกว่าครับผมตัดแร่7ตัวจะไหวหรือเปล่านะครับผมโอ้โห สุดจริงๆนะครับผมตัดแร่7ตัว มาลองดูครับว่าถ้าเราฆ่าเขาได้ก่อนก็ไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าเราฆ่าเขาไม่ได้ก็ปัญหาเกิดเลยนะครับผมโอ้โห GG เลยนะครับอ้าวเฮ้ยแต่ทีมเขาที่ทำไมเรียกตัวออกมาไม่ได้ครับหรือว่าเขาตายไปเยอะแล้วก็ไม่รู้เอ๊ยยังไงนี่ทำไม Ranger เขาปล่อยตัวออกมาน้อยๆนะครับผม เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยหรือว่าทีมนี้แร่เขาเยอะมากเกินไปหรือเปล่าครับ เดี๋ยวขอแวะไปดูทีมเขาสักหน่อยครับผมหลัง PVP จบตานี้นะครับสงสัยครับผมทำไม Ranger เขาออกมาน้อยมากเลยนะครับผมน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ หรือว่า bot มันอ่อนนะครับผมเอ๊ยยังไงสิหรือว่าเขาใส่เกียร์ไม่ดีนะครับเนี่ยอ่อยตัวมาช้ามากครับเดินก็ช้ามากเช่นเดียวกันนะครับผม ฮึบไหนแวะดูเขาหน่อยครับสงสัยครับผม ก็ใส่เกียร์อ๋อไม่มีลด cooldown เลยนะครับผม ลดแรกก็ลดไม่สุดด้วยนะครับผมไม่ได้ลดจำนวนเยอะมากนะครับก็เกียร์ธรรมดามากเลยนะครับผม อันนี้เขามาแจกแต้มผมหรือว่ามาตีผมคืนครับเนี่ยอ๋อมาตีผมคืนนะครับโอเค ไม่เป็นไรครับไม่ซีเรียสนะครับผม ทีนี้ก็ใส่เกียร์โอ้โหมีเกียร์วิ่งเกียร์โหดมากครับสมควรที่ผมจะแพ้นะครับผม ไอ้ก่อนหน้านี้ที่มีตัวกบน้ำบินนี่ทีมไหนนะครับนี่ผมจำไม่ได้ เดี๋ยวดูทีมแรกกันสักหน่อยนะครับว่าเขาใส่กบน้ำบินตีแรงโอ้โหใส่เกียร์เซตที่ดีที่สุดของกบน้ำบินด้วยนะครับผม นี่ครับเป็นโล่จันทรากับเกียร์ชิ้นของ7บาปนั่นเองนะครับผมก็ค่อนข้างจะโหดเลยครับเซตนี้ดีมากเลยนะครับผมมาตีต่อกันดีกว่าครับเดี๋ยวจะเสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับผมตอนนี้ 3:40 แล้วครับมีทีมโหดๆทั้งนั้นเลยนะครับขอคัดทีมหนักๆหน่อยนะครับผมทำไมเขามากองกันอยู่ทางขึ้นลีกมาสเตอร์1ทั้งนั้นเลยนะครับผมไม่ยอมขึ้นไปอยู่ข้างบนกันนะครับไม่เข้าใจจะมากองอะไรกันตรงนี้ครับเหมือนขัดให้ผู้เล่นข้างล่างไม่สามารถขึ้นไปได้อย่างนั้นแหละครับผมโอ้โห สุดจริงๆครับ PVP ในลีกสัปดาห์นี้นะผมทำไมมันถึงมากองกันอยู่ตรงนี้ครับผมหรือว่าเขาไม่ได้เล่นกันหรือเปล่าครับเนี่ย หรือว่าวันนี้ผมจำผิดวันครับก็ไม่ผิดวันนะวันนี้ก็วันเสาร์นี่นะ ทำไมเขาถึงไม่ยอมเล่น PVP ให้ขึ้นลีกมาสเตอร์1กันไปให้หมดนะครับผมตอนนี้ก็มากองกันอยู่ระหว่างลีกมาสเตอร์2กับมาสเตอร์1กันเพียบเลยนะครับผมโอ้โหไม่เข้าใจครับ กองกันเต็มเลยหรือว่าเขาขี้เกียจเล่นกันครับผมสัปดาห์นี้ เปิดกาชาธาตุแสงธาตุมืดจนเพลินหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ป่ะครับ ไม่ค่อยมาเล่นกันนั่นเองครับหรือว่าหัวร้อนที่เปิดไม่ได้หรือเปล่านะครับผม ใครได้ตัวอะไรก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะครับผมก็ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันครับว่ากาชารอบนี้เนี่ยจะออกตัวอะไรได้ดีครับแล้วก็เปิดด้วยอะไรนะผมคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมก็อยากจะทราบเหมือนกัน อาจจะเปิดด้วยตัวได้ตัวนี้เปิดได้รูบี้ได้ตัวนี้นะครับผมเพราะว่าเห็นออกค่อนข้างที่จะดีเลยนะผมก็เลยอยากรู้ว่า rate การออกด้วยรูบี้กับตัวเนี่ยมันพอๆกันหรือเปล่านะครับผม ชนะไปครับผมทีมนี้น่าจะขึ้นมาสเตอร์1ได้แล้วนะครับผมโอ้ยังไม่ขึ้นด้วยนะครับผมโอ้โหสุดจัด สุดยอดเลยครับสัปดาห์นี้ ขึ้นยากขึ้นเย็นเหลือเกินครับคะแนน เฟ้อมากๆครับสำหรับคะแนนนะผมคงต้องรักษาระดับคะแนนให้อยู่สูงๆเข้าไว้ก่อนนะครับไม่งั้นน่าจะจบมาสเตอร์1ไม่ไหวนะสำหรับสัปดาห์นี้ โอ้มาถึงเขาก็แช่ก่อนเลยนะครับเสียจังหวะหมดเลยนะครับผมโอ้ดาวินชีเขาก๊อปรัวๆเลยครับก๊อปแม่นซะด้วยครับก๊อปซากุระผมไปใช้ซะแล้วนะครับผม โอ้ยังไงซิทีนี้ จะพอต้านไหวหรือเปล่านะครับผมสำหรับทีมผมนะโอ้โหฝั่งเขานี่คือเมเรดัสออกมาพึบพับเลยนะครับหรือว่าเขาก๊อปฝั่งผมไปใช้ครับเนี่ย เขามีเมเรียดัสร่าง Ultra หรือเปล่าครับผมหรือว่ามันเป็นการก๊อปจากฝั่งผมไปใช้ครับเนี่ยโอ้โหเพียบเลยนะครับผมน่าจะมาจากฝั่งเขาแล้วนะครับเพราะว่ายังยืนอยู่ขนาดนี้เพราะว่าก๊อปปี้นี่ก็อยู่ได้ไม่นานขนาดนี้นะครับผม ก็น่าจะเป็นฝั่งเขาแล้วนะครับผมที่มีดัตร่าง Ultra เหมือนฝั่งผมนะครับผมหลายคนอาจจะสงสัยครับทำไมผมใช้ดัตร่าง Ultra ใช่ไหมครับผมเพราะว่าทีมผมนั้นไม่มีเกียร์อาวุธลด cooldown Ranger นั่นเองครับสำหรับดัตนะครับผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้ร่าง Ultra เพื่อให้ปล่อยตัวไวมาชนได้ทันนั่นเองครับเพราะทีมผมมีตัวชนเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมจำเป็นต้องปล่อยตัวไวสักนิดนึงครับถ้าใช้ร่าง hyper เนี่ย cooldown Ranger มันจะอยู่ที่ 6.5 วิครับแต่ร่าง Ultra จะอยู่ที่ 4.5 วินะครับผมแร่ผมน้อยอยู่แล้วนะครับผมลดแร่3จุดแต่ว่าทางด้านของ cooldown Ranger ไม่มีการลดนั่นเองครับผมเลยจำเป็นที่จะต้องเลือกใช้ร่าง Ultra นั่นเองนะครับผมไม่มีปัญหาอะไรครับขึ้น Master 1ได้แล้วนะครับผมโอ้โหคะแนนเฟ้อมากครับโอ้คนสูงสุดนี่ 5,000 คะแนนเลยนะครับผมโอ้โหตีอะไรขนาดนั้นครับเนี่ยกลัวไม่ได้ขึ้นนะครับโอ้โห เป็นสถิติใหม่เลยนะครับเนี่ยสำหรับสัปดาห์นี้ขึ้น 5,000 แต้มเลยนะครับผมดุมากครับสำหรับคนอันดับที่1 Master 1นะครับผมโอ้โหจะตีเอาโล่หรือไงครับเนี่ยถ้าได้รางวัลด้วยนี่คือน่าจะตีกันยับยับแล้วนะครับผมไม่อย่างนั้นแล้วคงแย่งกันตีได้ที่1นะครับผมถ้าแจกรางวัลเป็นรูบี้นะครับผม แต่ว่าอาจจะไม่คุ้มสำหรับขนนกค่าขนนกที่เสียไปนะครับผมน่าจะใช้ไปเยอะพอสมควรครับเพราะว่าคะแนนยิ่งสูงเนี่ยเวลาตีคนที่คะแนนต่ำกว่านี้ก็จะได้บวกน้อยลงไปอีกนะครับผมฉะนั้นแล้วเขาก็คงใช้ขนนกไปเยอะครับคงเล่นเพื่อความสนุกเท่านั้นนะผมในการ PVP ได้แบบนั้นก็ดีครับการเล่นเกมนี้ก็เล่น PVP จะสนุกที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับการเล่นเกม linerangers นะเพราะว่าจะต้องใช้หัวสมองในการคิดจัดทีมจัดเกียร์นะผมเท่าที่เรามีแล้วก็เล่นให้ได้ลีกที่สูงที่สุดนะผม ตัวที่มีเกียร์ที่มีนะผมจัดให้สมดุลมากที่สุดครับลดแร่ให้พอดีกับทีมนะครับผมปล่อย cooldown ให้โอเคกับทีมมากที่สุดแล้วก็ต้องคำนึงถึงความสามารถ hyper แล้วก็ธาตุของ Ranger อีกด้วยนะผมค่อนข้างที่จะคิดเยอะเลยทีเดียวครับทำให้การ PVP นั้นสนุกมากนะครับผมสำหรับทั้งการจัดทีมการจัดเกียร์อะไรต่างๆในการ PVP นะครับค่อนข้างที่จะแข่งขันกันสนุกนะครับผมใช้ปัญญาในการประลองกันนั่นเองนะครับผมส่วนวิธีเทคนิคการ PVP เล็กน้อยนั้นก็เป็นของเสริมทั่วไปนะครับผม ก็เล่นให้ด้วยตัว Ranger ที่เรามีเกียร์ที่เรามีและชนะขึ้นไปในลีกสูงๆที่มากยิ่งขึ้นนะครับหากยิ่งเราป้องกันได้ชนะเนี่ยก็ยิ่งทำให้เรานั้นมีความสนุกมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับผม มาครับทีมนี้ละกันนะครับผม ขี้เกียจเลือกแล้วครับมันเยอะมากเกินไปนะครับผมขอแค่อยู่ในระดับลีก Master 1จนปิดลีกได้ก็เพียงพอแล้วนะครับอยากจะได้ Ruby 220 Ruby ครับไม่อยากเสีย 20 Ruby ไปฟรีๆนะครับผมค่อนข้างที่จะมีค่านะครับอีก 20 Ruby ถ้าเราสมมุติว่าเรามีอยู่ 280 และขาย 20 Ruby มันก็ไม่สามารถเปิดกาชาได้เช่นเดียวกันนะครับผมไม่มีการอารุ่มอร่วยให้เราลดราคาได้นะครับผมฉะนั้นแล้วอีก 20 Ruby ก็สำคัญอย่างมากนะครับผมยังไงก็ต้องเก็บเอาไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับผมสำหรับ Ruby นะครับผมเพื่อสำรองสำหรับกาชามืดที่จะมาในพฤหัสหน้านะครับผมจะเปิดตามล่าหามูลเยลลี่นะครับผมแล้วก็ตัวของเจมม่วงนะครับจนตั๋วหมดเลยนะครับผมยังไงก็ต้องมาให้ผมจนได้ครับ250ใบนะผมยังไงก็ต้องออกให้ผมบ้างนะครับผมโอ้โห จะทุ่มเททั้งหมดเท่าที่มีเปิดมันเลยนะผมอยากจะได้เจม่วงกับมูนเยลลี่มากๆเลยครับเดือนที่ 11 ผมไม่ได้เปิดมูนเยลลี่นะผมมีใช้ตั๋วเปิดไปบ้างแต่ว่าเปิดไม่ได้นั่นเองนะครับก็เสียใจอยู่นิดหน่อยครับแต่เดือนนั้นมันไม่โหดนะครับแต่พอผ่านเดือนนั้นมาคือโหดมากนะครับก็เสียดายที่เราไม่มีนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเดือนนั้นก็ถือว่าออกค่อนข้างยากครับสำหรับการเปิดกาชาของผมนะครับฉะนั้นแล้วก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายครับยังไงก็กลับมาขายรอบนี้ยังไงก็ต้องเปิดให้ได้ครับอยากจะได้มากนะครับผมเพราะว่ามีทั้งรำนำเยอะๆแล้วก็ combo ตัดแร่นั่นเองนะครับผมมาเสริมทีมผมให้แข็งแกร่งขึ้นได้อย่างมากมายเลยนะครับผมเพราะว่าความสามารถ hyper ตัดแร่เนี่ย4ตัวกับ5ตัวนี่เห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนเลยนะครับโอกาสการติดตัดแร่ต่างกันลิบลับเลยครับพอ5ตัวนี่คือติดได้ดีมากยิ่งขึ้นเลยนะครับผม ก็ชนะไปนะครับขนนกก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เหลืออีก10นาทีสุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวไปรอลุ้นกันครับว่าผมจะจบลีก Master 1ได้หรือเปล่านะครับผมในสัปดาห์นี้ขอ220 Ruby เป็นพอใจแล้วนะครับผมในสัปดาห์นี้คะแนนนี้ค่อนข้างจะเฟ้อเลยครับ 5,000 คะแนนเลยนะผมข้างบนสุดโอ้โหขยันตีมากๆเลยนะครับวันนี้สุดยอดครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่จะขึ้นลีก Master 1นะผมก็ขอให้ขึ้นได้ทุกคนนะครับผมเดี๋ยวไปรอชมผลกันนะครับผมไปครับไปดูกัน
A few moments later.
มาครับเข้าเกมมาตอนเที่ยงคืนแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เลยมาตีหนึ่งแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาเช็คกันดีกว่าว่าผมยังอยู่ระดับ Master 1อยู่หรือเปล่านะครับผมมาครับมากดดูกันเลยครับผม ยังไงซิขอ Master 1ครับ220เรียบร้อยครับยังได้220 Ruby ครับอันดับที่172นะครับผมโอ้โหคะแนน 4,259 เลยนะครับโอ้โหคือคะแนนเฟ้อมากนะครับผม 4,200 นี่คือเกือบจะตก Master 2แล้วนะครับผมโอ้เกือบไปนะครับผมคะแนนค่อนข้างจะเฟ้อเลยนะครับสัปดาห์นี้ไม่รู้ทำอะไรกันมานะครับผมโอ้โหเฟ้อสุดๆไปเลยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับผมได้มากันฟรีๆเลยนะครับผมเอาไปใช้เปิดอะไรต่างๆได้ครับทั้งตู้กาชาแสงหรือว่าจะเป็นตู้กาชามืดในสัปดาห์หน้าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมในวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับหรือว่าจะเก็บไปรอหน้าของโคราโบเดือนกุมภาพันธ์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมโดยก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าจะเป็นเรื่องที่แต่ละคนถูกใจหรือเปล่านะครับผม ก็เลือกกันเลยครับ 3 อย่างนะครับ 3 choice เลือกกันให้ดีๆครับว่าทีมของเราต้องการตัวอะไรและเรามีเกียร์แบบไหนพอจะใส่ให้มันเก่งมากขึ้นได้หรือเปล่านะครับผม ถ้าองค์ประกอบเราครบเนี่ยก็จะสามารถทำให้ทีมเราเก่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เดี๋ยวผมตอนนี้นะครับก็จะฉลองครบรอบ 1,000 sub นั่นเองนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกๆคนเลยครับที่ติดตาม ขอให้ต่อจากนี้นะครับก็ช่วยติดตามกันต่อไปด้วยนะครับผมจะพยายามลงคลิปให้ได้ทุกวันนะครับผมพยายามหาคอนเทนต์อะไรดีๆมาแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ให้แก่เพื่อนๆนะครับผมฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปคำใบ้ ID ของผมไว้เลยครับทั้งหมด 2 รูปด้วยกันนะครับผมนั่นก็คือรูปนี้และรูปนี้นะครับผมบวกต่อกันเลยนะครับผมโดยรูปแรกครับเป็นอนิเมะเรื่องหนึ่งนะครับผมซึ่งขึ้นต้นด้วยคำคำหนึ่งครับในประโยคแรกนั่นเองนะครับผมคำคำแรกของอนิเมะเรื่องนี้นะครับผมในภาษาญี่ปุ่นนะครับผมบวกกับรูปที่2ครับผมก็คือรูปช่องของผมนั่นเองครับอีก3ตัวอักษรนั่นเองนะครับผมสำหรับชื่อช่องผมก็คือชื่อของผมนั่นเองนะครับผมรวมกันครับก็จะได้ ID ของผมนั่นเองนะครับผมออกมานะครับสำหรับ ID Line ลอง search กันดูครับว่าชื่อภาษาญี่ปุ่นของอนิเมะเรื่องนี้ครับในคำคำแรกเนี่ยมันเขียนว่ายังไงนะครับผมแล้วก็เขียนตามด้วยชื่อของผมอีก3ตัวอักษรนั่นเองครับก็จะเป็น ID Line ของผมนะครับผมก็ขอให้สนุกกันนะครับสำหรับคำใบ้นี้นะครับผมก็ง่ายๆคงไม่มีอะไรมากมายนะครับถ้ายังแอดไม่ได้เนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมอาจจะลืมเปิดให้รับแอดก็ได้นะครับผมช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับใครที่แก้ตัวอักษรออกแก้ puzzle ของผมออกครับก็คอมเมนต์บอกเพื่อนๆต่อๆกันได้ผมจะเปิดให้แอดอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับก็รีบๆแอดกันนะครับผมก่อนที่ผมจะปิดรับแอดไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาพูดคุยกันประมาณนี้ครับผมสำหรับการเล่น PVP ก่อนปิดลีกไปนะครับก็สมหวัง 220 รูบี้ไปนะครับผมใครเปิด Ranger แสงมืดก็ขอให้โชคดีนะครับผม ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย